หนึ่งนาทีมีคำตอบกับศาลรัฐธรรมนูญ พวกเราได้รับความเสียหายจากการไม่ปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ จะขอความเป็นธรรมจากศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมครับ ได้สิครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติรับรองไว้ในมาตรา ห้าสิบเอ็ด ให้สิทธิแก่ประชาชนหรือชุมชน ในการติดตามเร่งรัด ให้รัฐดำเนินการ ตลอดจนมีสิทธิฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐ โดยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบห้า ได้กำหนดรายละเอียด หลักเกณฑ์ และวิธีการไว้ว่า บุคคลหรือชุมชน ซึ่งได้รับความเสียหายจากการไม่ปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ หรือการปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องครบถ้วน หรือล่าช้าเกินสมควร สามารถยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยได้ ศาลรัฐธรรมนูญ